พาดหัวข่าววันนี้ตรวจหวยตรวจหวยฮานอยประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สาระดี วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตรวจหวยฮานอยเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สาระดีด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้สาระดี สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก เก้าศูนย์หก หกเจ็ด เก้าศูนย์หก หกเจ็ด เลขสี่ตัวที่ออก ศูนย์หกหกเจ็ด ศูนย์หกหกเจ็ด เลขสามตัวที่ออก หกหกเจ็ด หกหกเจ็ด เลขสาวสองตัวบนที่ออก หกเจ็ด หกเจ็ด เลขสองตัวล่างที่ออก หกแปด หกแปด ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยเวียดนามประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก แปดสี่สามหกเจ็ด แปดสี่สามหกเจ็ด เลขสี่ตัวที่ออก สี่สามหกเจ็ด สี่สามหกเจ็ด เลขสามตัวที่ออก สามหกเจ็ด สามหกเจ็ด เลขสองตัวบนที่ออก หกเจ็ด หกเจ็ด เลขสองตัวล่างที่ออก เก้าสี่ เก้าสี่ ครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก เจ็ดเก้าสองเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าสองเจ็ดหนึ่ง เลขสี่ตัวที่ออก เก้าสองเจ็ดหนึ่ง เก้าสองเจ็ดหนึ่ง เลขสามตัวที่ออก สองเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดหนึ่ง เลขสองตัวบนที่ออก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เลขสองตัวล่างที่ออก ห้าสอง ห้าสอง ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับผลหวยฮานอยพิเศษย้อนหลังวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัวที่ออก สองแปดศูนย์ห้า เลขสามตัว แปดศูนย์ห้า เลขสองตัวบน ศูนย์ห้า เลขสองตัวล่าง เก้าสาม วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัว หนึ่งเจ็ดหกหก เลขสามตัว เจ็ดหกหก เลขสองตัวบน หกหก เลขสองตัวล่าง สองแปด ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัว สามศูนย์เจ็ดสี่ เลขสามตัว ศูนย์เจ็ดสี่ เลขสองตัวบน เจ็ดสี่ เลขสองตัวล่าง หนึ่งสาม ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัว ศูนย์สองสามเก้า เลขสามตัว สองสามเก้า เลขสองตัวบน สามเก้า เลขสองตัวล่าง หกเจ็ด ครับ